สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้นุ้งมาชวนทำค่ะ ต้นคลิปจะเป็นไก่อบสับปะรดนะคะพอดีได้สับปะรดมาจากเพื่อนบ้านนะคะ ทีนี้เราจะต้องทำสามเกลอก่อนนะคะ ก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะตำนะคะ ค่อยๆค่ะ ทีนี้เราก็จะตำสามเกลอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเอาสามเกลอคลุกเคล้าเข้าไปในไก่นะคะ ที่เราล้างให้สะอาดนะคะ เราควรคลุกเคล้าไว้ประมาณ1คืนนะคะ1คืนแล้วเราถึงจะแบบเอามาทอดแล้วก็มา ตุ๋นในตอนเช้านะคะ กับสับปะรดนะคะไก่อบสับปะรดนะคะ ควรคลุกเคล้าไว้ประมาณ1คืนนะคะ เป็นอย่างน้อยๆนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ2ช้อนแกงนะแล้วก็แม็กกี้อีก1ช้อนแกงค่ะ คลุกเคล้ากันค่ะนุกขอใช้มือนะ เพื่อความแบบนัว นะคะ ทีนี้นุกจะคลุกเคล้าไว้1คืนนะคะ เช้ามาเราก็จะทอดของพวกนี้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเนื้อสับปะรดหวานอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเยอะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ในตอนที่เราตุ๋นสับปะรดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าไว้1คืนนะคะ ค่ะ พอเช้ามานะคะ นุกก็เอาออกมาเลยนะที่หมักเมื่อคืนไว้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็หั่นสับปะรดไว้แล้ว สับปะรดนี้ออกฉ่ำนิดนึงนะคะ เราลดน้ำตาลถ้าฉ่ำนะ เดี๋ยวเราค่อยชิมรสนะคะ ทีนี้นะคะ วิธีการก็คือ ก็ ถ้าบางคนไม่มีเครื่องอบทำอย่างไรทอดได้ค่ะ ก็ของนุกมีเครื่องอบนะคะ นุกก็จะอบ ที่ไฟบนไฟล่างนะคะ200 องศาในช่วงแรกนะ แล้วก็ปรับลด นะคะ เดี๋ยวนุกจะเข้าเครื่องอบทั้งหมดนะคะ คือถ้าเพื่อนๆไม่มีเตาอบไฟฟ้าหรือหม้ออบลมร้อนนะแนะนำนะคะก็คือเอาไปทอดส่วนน้ำอันนี้อย่าทิ้งนะเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันแล้วก็ไว้ตุ๋นนะ ค่ะทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำราดสับปะรดกันนะคะค่อนข้างที่จะครัวเล็กหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ทำครัวใหม่เลยนะคะซึ่งเราต้องชิมสับปะรดก่อนนะของลุงเนี่ยมันจะค่อนข้างหวานนะคะช่วงนี้เป็นช่วงสับปะรดถูกนะคะเราสามารถที่เอาสับปะรดมาแปรรูปได้หลายๆอย่างนะคะซึ่งวันนี้นุกเลือกที่จะมาทำไก่อบสับปะรดเดี๋ยวสับปะรดที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวว่านุกว่าจะเอามาทำน้ำยาล้างจานด้วยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะสับปะรดเราใช้ที่500 กรัมเดี๋ยวสูตรนุกจะขึ้นให้นะคะทีนี้นะคะน้ำที่เหลือเนี่ยเราก็มาจัดการหลังจากที่เราไปอบไก่นะคะทีนี้เราก็เริ่มใส่นะคะน้ำที่เหลือจากการหมักไก่เมื่อกี้นะคะเราก็เริ่มมาใส่นะคะดังต่อไปนี้นะคะก็คือเราจะต้องใส่นะคะซอสพริกนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะซอสมะเขือเทศ แค่1/2ช้อนถ้วยตวงนะคะ ซึ่งอันนี้นุกตวงไว้วันก่อนนะเพราะมันจะหมดแล้วด้วย เนี่ยเห็นไหมหมด เดี๋ยวนุกค่อยมาสอนทำ มะเขือไอซอสมะเขือเทศ homemade นะคะ ซอสมะเขือเทศ homemade ก็จะเป็นแบบประมาณว่า ต้องไปที่ห้างก่อนนะแมคโครนะคะทีนี้นะคะ ผสมกับน้ำที่เหลือนี้ทั้งหมดนะ แต่สับปะรดเราเนี่ยหวานเราต้องไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะเราชิมเอานะคะแล้วค่อยเพิ่มรสในตอนที่ว่าเราตุ๋นไปแล้วนะคะต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ซอสถั่วเหลืองนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะโดยประมาณ พรุ่งนี้ชิมรสได้ตามสบายเลยนะคะแล้วแต่นะคะซอสถั่วเหลือง1ช้อนโต๊ะนะคะอ๋อนุกใส่ผิด ซอสถั่วเหลืองคืออันนี้แม็กกี้นะ มึนอันนั้นซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวนุกก็จะหมดแล้วนะคะ น้ำตาลนุกใส่ไม่เยอะก่อนนะแล้วเดี๋ยวนุกค่อยไปชิมรสอีกทีนึงนะคะ ซีอิ๊วขาว4ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะคะ คลุกเคล้ากันค่ะ เป็นน้ำราดนะ ทีนี้นะคะ นุกใส่น้ำตาลนิดเดียวนะเดี๋ยวเราไปชิมรสตอนนู้ได้นะคะปรับเปลี่ยนได้นะ ปรับเปลี่ยนตามที่ต้องการได้นะคะ ไม่ต้องแบบเป๊ะตามนุกก็ได้อะเพราะว่าสับปะรดแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวางไก่กันค่ะ นี้นะคะ เราก็ต้องหาหม้อขนาดย่อมๆนะคะ เพื่อที่จะมาวางไก่ ไก่ที่เราอบไว้นะ บางคนไม่มีเครื่องอบอนุญาตให้ใช้เป็นทอดได้นะคะ เราก็วางไก่ลงหม้อเลยนะคะ เป็นการตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมงนะ แล้วแต่คนชอบนะ สูตรไหนสูตรไหนนะ แล้วก็เราคอยชิมน้ำไปเรื่อยๆนะ นี่นะคะ ขออนุญาตหน่อยนึงเนาะ ช่วงนี้ทำครัวบ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ เราก็จะได้หม้ออย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะ ก็เอาน้ำเนี่ยค่ะราดนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ทีนี้ใส่น้ำเปล่านะ ให้ท่วมไก่ เนี่ยค่ะ ละลายน้ำลงไปในนี้เลย อันนี้ใครถามนุกได้สับปะรดมาจากเพื่อนบ้านนะคะ ตรงข้ามบ้านเขาเอามาให้นะคะ จากใต้นะคะ ขอใส่เพิ่มนะ ให้มันท่วมไก่นิดนึงนะคะ เสร็จนะคะ ใส่สับปะรดลงไปค่ะ เรียงลงไปนะคะ ค่อยๆเรียง แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟนะ พอมันเดือดนะคะ ถึงจะใส่ไฟปิดฝา แล้วก็ใส่ไฟเขาเรียกอะไรนะ ไฟต่ำแล้วก็หมั่น พอเวลามันครบครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราหมั่นดูว่าเราชิมน้ำมันโอเคไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวนุกเอาไปตั้งไฟนะคะ รอมันเดือดนะคะ ถึงจะปิดฝานะคะ แล้วก็ตุ๋นต่อนะคะ ปิดฝานะคะ รีไฟต่ำเลยนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ก็จากลาไปด้วยไก่อบสับปะรดนะคะ สูตรอร่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยนะคะ ถ้าคิดจะแชร์สูตรกดแชร์ได้เลยค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ